ลัคนาพิจิก การงานในเดือนนี้ตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไป งานจะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเคยมีปัญหาสะสมมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว หรือมีความไม่แน่นอนในเรื่องงาน หรือมีปัญหาในที่ทำงาน มีคำพูดใส่ร้ายป้ายสีไปในทางที่ไม่ดี ก็จะผ่านปัญหาเหล่านี้ไปได้ จะคลี่คลายลงไปได้เยอะ หรือบางท่านต้องการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงาน หรือมีการโยกย้ายแผนก มีความกังวลใจในเรื่องนี้ กลางเดือนนี้เป็นต้นไป ก็จะมีคำตอบในใจ จะตัดสินใจได้ ต่อให้มีการเปลี่ยนแปลงงาน หรือโยกย้าย ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ทำงานได้สบายใจขึ้น การเงินจะมั่นคงมากขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่อยากให้ลัคนาพิจิกตั้งความหวังไว้สูง บางครั้งตั้งความหวังไว้สูง เวลาไม่ได้มาจะมาเป็นทุกข์เอง บางทีการปล่อยไว้เฉยๆอาจจะดีกว่าก็ได้ รวมถึงให้ระวังการมีปัญหาการพูดคุย หรือมีปัญหาทะเลาะในที่ทำงานเพิ่มเติมกับผู้หญิงในที่ทำงานด้วยกัน รวมถึงลัคนาพิจิกท่านใดติดสินบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วยังไม่ไปแก้ไข ต้องรีบไปแก้ไขด้วย ไม่งั้นจะทำให้การงานติดขัดไปด้วยครับ การเงินในเดือนนี้จะได้เดินทางไกล หรือจะได้เดินทางไปเจรจาค้าขาย ติดต่อธุรกิจสำเร็จ แล้วจะได้เงินกลับมาเป็นกอบเป็นกำ หรือจะมีงานสำคัญให้ทำ เป็นการมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่ พอทำงานนี้เสร็จ ก็จะได้รับความไว้ใจมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนที่แล้วอาจจะมีปัญหาติดขัดบ้าง สำหรับบางท่านก็จะหมุนเวียนเงินได้ มีเงินเข้ามา ให้เริ่มปลดหนี้ปลดสินได้ ได้ใช้จ่ายส่วนตัวมากขึ้น บางท่านอาจจะมีเรื่องกังวลใจ ในเรื่องการเงิน หรือกังวลใจในการหาเงินเข้ามา หลังผ่านสัปดาห์แรกของเดือนไป จะเริ่มหางานได้มีเงินเข้ามาใช้จ่ายได้ ช่วงนี้ให้ระวังปัญหา การทะเลาะมีปากเสียงกัน เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง กับคู่ครองลัคนาพิจิก หรือต้องระวังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินกับผู้ชาย จะมีเหตุให้ทะเลาะมีปากเสียงกัน จากแนะนำลัคนาพิจิกมีโอกาสทำบุญปล่อยปลาไหล หรือปลาหน้าเขียง ผลบุญตรงนี้จะช่วยให้การเงินคล่องมากขึ้นครับ ความรักในเดือนนี้จะมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลกับคู่ครองของเรา มีความรักที่ดีอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันบ้าง หรือมีคำพูดที่ฟังแล้วอาจจะทำให้ทุกข์ใจ เสียใจกับคำพูดที่ได้ยิน สำหรับบางท่านที่มีปัญหาอยู่ จะได้คนกลางเข้ามาช่วยคลี่คลายปัญหา จะเป็นการเดินทางไปหาเขาหรือเขาเดินทางมาหาก็ได้ ลักษณะข่าวท้วม จะยื่นมือเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ครับ สำหรับคนโสด ในเดือนนี้มีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจ ได้พูดคุยกัน แลกเปลี่ยนเบอร์ติดต่อ อาจจะเป็นการแนะนำมา หรือเข้ามาหาทางเพื่อนของเราอีกที แต่ก็อยากให้พูดคุยกันไปก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรลงไปไวๆอาจจะทำให้เรามาทุกข์ใจก็ได้และก็อยากแนะนำให้ลัคนาพิจิกทุกท่านมีโอกาสไปทำบุญถวายสังฆทานเป็นเทียนคู่หรือหลอดไฟคู่เพื่อเสริมเรื่องความรักนี้ด้วยครับ สุขภาพในเดือนนี้จะมีอาการปวดเมื่อยตามตัวปวดเส้นเอ็นต่างๆปวดหัวไมเกรนหรือให้ระวังเกี่ยวกับระบบสายตา และระวังเกี่ยวกับการเดินลื่นล้มหกล้มเกี่ยวกับการเดินด้วยครับ ไพ่สรุปต้องการบอกอะไรบ้าง ให้ระวังมีปัญหาถูกฉ้อโกงหลอกลวงถูกขโมยเสียเงินเสียทองแบบไม่ใช่เหตุ ขึ้นโรงพักขึ้นศาล หรือมีปัญหาเกี่ยวกับสัญญาเอกสาร ช่วงนี้อย่าไปค้ำประกันใคร อาจจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนได้จะมีคนเข้ามาหาลัคนาพิจิกให้ช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องงานอาจจะเป็นงานเก่าๆหรือเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่เรื่องทางหรือปัญหาบางอย่าง อาจจะกระทบมาถึงเรื่องงานของลัคนาพิจิกด้วย อยากให้ระวังตรงนี้ไว้ รวมถึงอยากให้ลัคนาพิจิกทำบุญถวายสังฆทานทำบุญปล่อยปลาหน้าเขียงหรือร่วมบุญปล่อยสัตว์ใหญ่ และเริ่มสวดมนต์ทุกวันสำหรับบางท่านที่สวดมนต์อยู่แล้วก็ขอให้ทำต่อไป หลังจากนี้ชีวิตลัคนาพิจิกจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นปัญหาต่างๆก็จะผ่านพ้นไปได้ง่าย ศัตรูที่ไม่ชอบหรือคอยจะมีปัญหากับลัคนาพิจิกจะแพ้ภัยตัวเองไปรวมถึงอยากให้ลัคนาพิจิกได้เริ่มกราบไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านรวมถึงบางท่านรับกุมารหรือตาไข่มาก็กราบไหว้ท่านบ้างแล้วปาฏิหาริย์บางอย่างจะเกิดขึ้นกับลัคนาพิจิก และก็ขอบอกไว้อย่างว่าแรงบุญแรงกรรมแต่ละท่านจะไม่เท่ากัน บางท่านก็จะได้มาไม่เท่ากันเหมือนกันขอบารมีพ่อปู่พระประแดงอวยพรให้ลัคนาพิจิกทุกท่านโชคดีครับ